ก็ งานในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจของวงการลูกทุ่งที่จะมาประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยแล้วเราก็จัดให้ได้รู้ถึงว่าสมาคมเนี่ยมีหน้าที่อะไรในสังคมบ้างลูกทุ่งเราได้ช่วยเหลือใครไปบ้างใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก
ครับ
ผู้ที่มีอุปการะคุณมาร่วมบริจาคอย่างพี่พยัคฆ์คำพันธ์บริจาคมาสามแสนพี่มณิษฐ์ศรีเลี้ยงนะครับรวมไปถึงศิลปินแห่งชาติเราก็จัดมีการรดน้ำดำหัวรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสนุกสนานใน
ค่ะ
หอวัฒนธรรมศูนย์ประชุม กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ได้มีแค่สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยสมาคมเดียวก็ยังถูกรวมเอาสมาคมอื่นๆอีกแปดสมาคม
ใช่ครับ
มารวมกันเพื่อจัดวันเพลงลูกทุ่งไทยด้วยครับ
ครับผม ครับวันนี้ก็ เป็นตัวแทนของ สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับพอดีท่านนายกก็ไม่ว่าง ท่านท่านรองก็เลยมาแทน
ค่ะ
นะครับก็ได้มาร่วม ที่จริงก็เป็นสมาชิกผมเป็นสมาชิกของสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยด้วย
คือควบสองสมาคม
มาร่วม ครับควบสองสมาคมมาร่วมเลือกนายกด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เป็นการสืบสานประเพณีไทย แล้วก็ปีใหม่ไทยด้วยแล้วก็รำลึกถึงบรรพชนของคนลูกทุ่งด้วยครูบาอาจารย์นะครับวันนี้ครบครันทีเดียวครับแสดงพลังสามัคคีซึ่ง ผมว่าปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็มาแล้วก็มาแถลงข่าวครับพี่นก
นะ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ถึงนี้นะครับก็ จัดนะครับวันเพลงลูกทุ่งไทยนะครับที่วัดไร่ขิงนะครับตั้งแต่เช้าเลยมีพิธี ทำบุญทางศาสนานะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าก็ไปร่วมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็มี
ค่ะ
การร้องเพลงนิดหน่อยนะครับเพราะมีเลือกตั้งด้วยนะครับก็จะมินเมย์ก็เลยว่ามีมีการแสดงรื่นเริงนิดหน่อยครับผม
แล้วจริงๆแล้ววัน ที่สิบเอ็ดพฤษภาวันเพลงลูกทุ่งไทยเนี่ยมีมีมีทั้งหมด เก้าองค์กร
ครับ
เก้าองค์กรกับทางวัดไร่ขิงร่วมกันจัดนะครับ
ค่ะ
ทางทาง พี่โอ่งก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปร่วมร้องอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงบ้างบางทีบางท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าวันเพลงลูกทุ่งไทยเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่
กิจกรรมเมื่อปีที่แล้วเป็นอย่างไรปีนี้เป็นยังไง
เป็นไงคะ
อือฮึ
เอ่อทุกอย่างก็ความเป็นลูกทุ่งมันรวมผสมผสานกันนะคะแล้วก็มาร่วมร้องเพลงด้วยกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคเก่าจนถึงยุคใหม่
ครับ
นะคะมาเจอกันที่นั่น
อืม
เราเราประมาณยุคไหนครับ
เรานั่นน่ะสิ ยังสี่สิบกว่าปีที่อยู่วงสี่สิบกว่าปีที่อยู่วงการนี้นึก
เราเออหนูยุคใหม่หนูหนูยุค
อ๋อ
ไม่ออกเลยค่ะ
ใหม่
ครับ
ดาวล่ะ
ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้มีโอกาสมาร่วมรดน้ำดำหัวด้วยนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์แล้วก็ปีนี้ก็น่าจะได้ไปร่วมทำบุญวันเพลงลูกทุ่งไทย สิบเอ็ด พฤษภานี้นะคะ ก็มองภาพไม่ออกเหมือนกันต้องไปเอง
ครับ อ่าต้องไปเอง
อ่
ไม่จริงๆจ
ต้องไปเอง
า
ริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าปีนี้ถ้าจัดคอนเสิร์ตใหญ่ได้ก็คงจะดูมีความสวยงามแต่ว่าจัด
ค่ะ หนู
ครับ
ไม่ได้
จัดไม่
อ๋อไม่
เพราะว่าวันที่
ได้
ได้
สิบเอ็ด พฤษภาคมมันตรงกับวันเลือกตั้ง
เลือกเลือก
อ๋
วันเลือกตั้งพอดี
ตั้ง
อ่าก็เลยจัดไม่ได้ก็
อ
ครับ
อาจจะแค่ทำบุญแล้วก็มีแบบคอนเสิร์ตเล็กๆของพวกเรา
ได
ค่ะ
ครับผม้ครับ
ค่ะ
เป็นแบบไม่ไม่ได้เป็นเวทีใหญ่แต่เราแบบ
อ่าฮะ
ร้องแบบนับขนตาได้
คนละท่อน
โอ้และทางนี้ครับพี่นกครับ
ผมพาเอาเสาโทรเลขมาด้วยครับผม
นี่นี่นี่มาเข้าวงการลูกทุ่งเต็มตัว
อ่า
รำวง โฟร์ เอส Combo จากบริษัท โฟร์ เอส Thailand
เขาเขาอยู่ระบบเอส
เออ
อยู่บ้านหลังเดียวกันครับ
คุณก็มีเขามี
ว้าว
นะครับ
โอ้ยแล้วพอเขาเข้ามาชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ
โอ้โหเดี๋ยวร้องคู่กันนี่คนโอ้โหตึงตังเลยครับผมร่วมกัน
เหรอครับ เขายืนเขายืนบังไหมครับ
ไม่บังครับผม
กลมกลืนกลมกลืน
นี่ จะว่า
กลมกลืน
กลมกลืน
อ่าอ่าพี่เอกครับ
สำหรับเป็นนี้เป็นเป็นปีเป็นปีแรกที่ถือว่าเปิดตัวเต็มๆ
เต็มเต็มเลย
ค่ะ
ในนามของนักร้องลูกทุ่งน้องใหม่ก็กล่าวฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายกคนใหม่ด้วยแล้วก็รุ่นพี่ๆด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อบอุ่นใจที่ได้มางานและก็ชมผลงานของทางสมาคมนักเพลงลูกทุ่งว่ามีผลงานมากมายดูแลคนลูกทุ่งที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเสียชีวิตงานหนักมากนะฮะแม้ว่าทุนจะน้อยก็ตามแต่ท่านนายกก็พาสมาคมนั้นช่วยเหลือคนลูกทุ่งมาตลอดหลายปี
ครับ
ก็ชื่นใจที่ท่านนายกก็เป็นคนเดิมอีกครั้งหนึ่งแม้จะเลือกตั้งใหม่ก็ตามเหมาะสมที่สุด
เหมาะสมที่สุดเลย
โอ้ยสาธุ
เป็นเอกฉันท์ครับ
ค่ะจริงๆค่ะ
ครับก็ผมเอกรัศลุก็ยินดีรับใช้สมาคมทุกกรณีครับพี่นกครับ
ครับครับผม
ก็ ยังไงก็วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเป็นวันเพลงลูกทุ่งไทยทุกๆปีไม่ว่าจะเป็นปีไหนขึ้นต้นด้วยเลข สิบเอ็ด พฤษภาคมเมื่อไหร่
ครับ
พวกเราจะรวมตัวกันเฉลิมฉลองแล้วก็ทำบุญให้ครูบาอาจารย์นะครับที่ปีนี้จัดที่วัดไร่ขิงเริ่มต้นกี่โมงครับพี่ลุง
เริ่มต้นนะครับผมการเขาเรียกว่าทำบุญตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าครับเป็นต้นไปครับ
แปดโมงเช้าเป็นต้นไปเจอกันได้ที่วัดไร่ขิง
ครับ ครับผม
นะครับใครอยากจะไปร่วมบุญร่วมกุศลหรือใครอยากไปทำบุญให้บรรพชนคนลูกทุ่งอาจจะเป็นแฟนคลับดั้งเดิม
ค่ะ
สมัยคุณพนมนพพรสมัยอาจารย์ชลธีสมัยพี่แดงบุรีรัมย์
ครับ
ค่ะ
สมัยอาจารย์ชินกรสมัยของ
แม่
แม่พึ่ง
แม่ผ่องด้วยไหมเนี่ย
สมัยของแม่ผ่องล่าสุด
โอ้
ใกล้แล้วเนี่ย
เลย
โห
ก็
นะแม่ผ่องนี่ล่าสุดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้แม่ผ่องก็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 อยู่ที่วัดวัดไร่ขิงด้วย
ค่ะได้ค่ะ
นะใครไปร่วมร่วมงานฌาปนกิจคุณแม่ก็ไปได้นะครับ
ค่ะ
เอาละฮะก็ในนามของวงการเพลงลูกทุ่งครับ สิบเอ็ด พฤษภาคมวันเพลงลูกทุ่งไทยในทุกๆปีครับ
ขอถามอีกนิดนะคะ นายกคะ เมื่อกี้เห็นคุณป๋าพยับ สนับสนุนยังไงคะ
ป๋าพยัพคำพันธ์ท่านนายกสมาคม นักนิยมพระเครื่องและพระบูชาไทยเนี่ยนะฮะ ท่านได้คือคือท่านเองเป็นนักแต่งเพลง
ค่ะใช่ใช่
พี่พยับเนี่ยแต่งเพลงหลวงพ่อคูณให้พี่แอดคาราบาวโด่งดัง
ค่ะ
แล้วเพลงที่ท่านแต่งแล้วใช้ในรายการผมมากที่สุดก็คือ สิบนิ้วพนมเพลง
ซีรีส์ขอพร
เสรีขอพร้
โอ
เนี่ย
ครับ
ยอดมาก
พี่พยับเป็นคนแต่งคุณคิดดูดิ
ค่ะ
อื
เนื้อเพลงสละและอีกหลาย ๆ เพลงแล้วก็ศิลปินอีกมากมายที่พี่พยับแต่งเนี่ยและพี่พยับเองก็เปิดค่ายเพลงฟรีดอม
ค่ะ
วันนี้เชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านก็เลยเห็นอกเห็นใจนะว่าสมาคมเราใช้เงินมากในการช่วยเหลือคนก็บริจาคให้สามแสนบาทในวันนี้ครับ
ครับ
สาธุค่ะ